บรรยากาศเป็นตานอนบ่พี่น้องจ๋า หว่างเว็นมันฮ้อนฮ้อน บัดนี้เย็นเซื่อยๆ แล้ว เบิ่งแหน่พุ้นน่ะ ฝนตก ทั้งฝนทั้งลมเลยค่ะ แต่เดี๋ยวนี้สงบแล้ว คุณยายก็เลยเฮ็ดคลิปไว้จักหน่อยกันนะ เป็นการบอกว่าแถวบ้านแถวกาฬสินธุ์ ฝนตกเด้อพี่น้องจ๋า ฝนตกนะคะ เย็นสบายค่ะ เย็นสบาย ออกไปไสบ่ได้ ฟ้าก็แรงมากเลย <laughs> แสงมาก่อนพี่น้องจ๋า แสงแป๊บๆ มาก่อน แสงมา เสียงก็ตามมา <laughs> พอแสงมาแล้ว เสียงก็บรึมมาเลย <laughs> เบิ่งบรรยากาศนำกันพี่น้อง เห็นไหม บางหันคุณยายเกือบแล่นเข้าในเฮือนบ่ทัน <laughs> เอาสักหน่อยค่ะ เอาสักหน่อย บรรยากาศ ปานนั้นก็ยังมีคนมาเล่น มาออกกำลังกายอยู่พี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง ดูค่ะ ดู ฝนจะตกจนถึงตอนกลางคืนเลยเด้นี่ ตกโลด บ่ว่ากันดอก <laughs> ยามคนไปคนมา คนเข้าบ้านเข้าซองล่ะพี่น้องจ๋า สำหรับผู้ที่ทำงานอยู่ไกลๆ เนาะ เพิ่นก็เข้าเฮือนเข้าซานแล้ว นกหนูปูปีกเพิ่นก็เข้าห้องเข้าหอ เข้ารวงเข้ารังเพิ่นแล้ว เพิ่นบินเข้ารวงเข้ารังแล้วพี่น้อง เอาบรรยากาศ ฝนตกปรอยๆ ตกว่าหั้นตกแฮง บัดนี้เหลือเป็นฝนตกปรอยๆ แล้วพี่น้องจ๋า ฝนตกปรอยๆ ค่ะ ธรรมชาติบ้านคุณยาย ธรรมชาติบ้านคุณยายค่ะ ธรรมชาติบ้านคุณยาย ออกไปข้างนอกไม่ได้ อยู่แต่ในบ้าน บรรยากาศหม่องเก่าหม่องเดิมนี่ล่ะพี่น้อง เพิ่มเติมคือ ฝนตก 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 เย็นค่ะ ชุ่มฉ่ำเย็นสบาย เห็นไหมคะ สนามโรงเรียนก็เขียวชอุ่มแล้วค่ะ ฝั่งกะนู้นก็เป็นโรงเรียนค่ะ โรงเรียน ฝนตกพอดี เด็กน้อยเลิกโรงเรียนพอดี ฝนก็ตก เด็กก็ถึงบ้านแล้วล่ะ ฝนเพิ่งตกนะ ฝนตกปรอยๆ เป็นตานอนบ่ ถ้าแม่นยามเว็น ตกยามมื้อเว็นก็สิว่านอนเว็นเนาะ อากาศเย็นสบาย นอนหลับโกนสุดๆ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้าเยี่ยมชมนะคะ ที่เข้าเยี่ยมชม พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ คลิปนี้บ๊ายบายจ้า